สวัสดีครับ อยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ เสาโรงเรือนนะครับ เสาโรงเรือน นี่ เอามาเห็ดโรงเรือนได้เลยครับเอามาเห็ดโรงเรือน มันจะหักดีหลาย สัตว์มันเสาใหญ่ๆเลยนะครับ สัตว์มันเสาใหญ่ๆเลยนะครับ เสาโรงเรือนนะครับ อยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น เสาโรงเรือนได้เลยครับ เสาโรงเรือน
ใครมันละเสาไปตรงนู้นอ่ะ
เสาโรงเรือนนั่นนี่ครับ เสาโรงเรือน
เจมส์จะไปไว้ใจเจมส์เลยเจมส์แตะไว้เฉยเองอะเสาอะ
เสาโรงเรือนนะครับ
ถามแข็งจะตายติ ผมไม่เคยเชื่อ
สัตว์มันรุ่นนี้เลยนะครับ
เจ๊ละเสาไปหมดไหนกันหมดเลย
เฮียนผมหลังทอดน้อยๆเลยครับ แต่ว่าโรงเรือนนี่หลังใหญ่ครับ นั่นหมายถึงว่าบ่งบอกว่า โรงเรือนเราต้องอลังการด้วยความรักนะครับ ด้วยความรักนะครับเขาสิเฮ็ดโรงเรือนแบบใหญ่เลย เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากติดตามแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นได้ด้วยครับ ผม นั่นตัวที่เด็ดนะครับ นี่คือตัวที่เด็ดนะครับอย่าดันแห้งเลยล่ะมันสิเลยไปฟังพุ่น มันสิเลยไปหาตาตินะครับนะ ทีมงานครับทีมงาน เอา
ยกมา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 เลยยกมา
มามา ทีมงานครับ
ยกมา
ต้องอาศัยเขานะครับ ขึ้นเสาแล้วนะครับบ่แม่นยกเฮี้ยนได้เนี่ยยกลงเรือน
โอ้ยเราสามคนไม่ออกแรงเลยอะ
ลงเรือนนะครับ นะยกลงเรือนนะครับ เอ้าฝากติดตามยาวไปน้ำกันด้วยครับผม
อ๋อโอ้ยไปเยอะแล้ว ถอยถอยถอย
เอาแล้วแล้วแล้ว
ถอยครับ
พอพอ
ปูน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 
พอ
มันไปเยอะนะเนาะมันมันดึงกับเชือกเชือกอยู่นะเผื่อจะจับระดับน้ำนี่อ่ะ
เป็นไรเดี๋ยวโยก
แต่อีกนิดเดียวตะตีนิดเดียวนิดเดียวเนาะ
เนี่ยเนี่ยมันเต้นอยู่นะเชือกพอดีเลยเนี่ย
แล้ว
เนี่ย
นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ขึ้นโครงแล้วนะครับ ขึ้นโครงแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
แต่มันพังเสาเนี่ย
โรงเรือนเรา
ตอนตายเนี่ยมันพังเสาลง
โรงเรือนเรานะครับ สุดๆนะครับ จัดไป ด้วยความที่รักและเป็นอาชีพด้วยนะครับทำเงินให้ อย่างมหาศาลเลยครับ อาชีพเลี้ยงไม้ด่าง กล้วยด่างนะครับ ใครจะว่ายังไงผมไม่สนนะครับ สำหรับผมคือคุณค่าและความรักนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นสวนเอเดนการ์เด้นนครสวรรค์ครับผม